เดินเก็บเห็ดตามเพื่อนไป มีไหมคะเห็ด
น้ำยังไม่แก่
หืม
ป๊าดที่น้ำ
ป๊าดพี่น้องทั้งหลายคะ นู่น มาเจอไม้งามเมื่อขวานบิน My God อันนี้ก็ไม่ได้ มันแก่แล้ว
อันนั้นน่าจะได้อยู่ไอ้พวกนั้นเนี่ยน่าจะได้ อยู่
เดเบบี้มันโอเคอยู่นี่ โอ้โห พี่น้อง เห็ด มา โอ้โห มาเก็บได้เนี่ย
ไม่เก็บ
โอ้โหนั่นไงข้างในก็มี อันนี้เก็บได้ไม่กลัว มันไม่มีสลัก เพื่อนกำลังเก็บเห็ดนะคะ เห็ดขอนสน เห็ดน้ำผึ้ง ต้องงัดเอาเลยเนาะ
แต่ขามันไม่เหมือนกันนะยายน้ำ
ไม่เป็นไร อันนี้มันไม่สมบูรณ์ไง
โอเค
เห็ดเหมือนกัน แต่ตอนที่เรา ที่เก็บอะมันสมบูรณ์แบบแล้วมันสวยงามมาก ไม่เกี่ยวที่ขา เห็ดขอนสน
กำลังจะขึ้น
อันนี้มันขึ้นอยู่ในรากดินกำลังจะขึ้น
กำลังจะขึ้น
อันนี้อยู่ในรากไอ้รากไม้ที่มันตายแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันขึ้นอยู่ตามขอนนั่น ขอนแก่นเห็นไหมกำลังจะขึ้น ตัวนี้ ฉันบอกเธอมาดูตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
มันก็ยังไม่ขึ้นหรอกอาทิตย์ที่แล้วนะ
ขึ้น ตอนที่เราไปเก็บเห็ดเผึ่งอะขึ้น เพราะเห็ดนี่มันบานช้า ขึ้นอยู่ แต่เราต้องเดินไง
จ้ะแล้วนะ
ป๊า
ร้อนมาอีกแล้ว
พี่น้อง พี่น้อง สอน แต่เราไม่เอาแล้วนะคะ
ถือถุงมาด้วยล่ะ ไม่ใช่มาแต่ตัว
เราแยกทางกันนะคะ แยกทางกันไปหาเห็ด เอามาทางนี้
ทางตันทางตัน
ทางตัน ทางโน้นทางตัน ไม่ต้องเข้าป่าก็ได้เห็ด เห็ดละมา ช้าเกินไป บางขอนมันก็บาน บางขอนมันก็ กำลังออก มีไหมเนี่ย
มาทางนี้
มาดูขอนนี้ก่อน มีบอ ขอนนี้ก็ไม่มี ไป กลับมาทางนี้ โอ้ my god มาดูนี่ เหมือนกันเลย มาเจอนาง มาเจอน้องนางอีกแล้วนะคะ โอ้โห น้องนางแต่ละที ดู อันนี้มันบานแล้วอะ บานหมดแล้ว โอ้โห ข้างในก็มี โอ้โห นู่น ป๊อด พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
ใบไม้ออกใบไม้ออก
มาเจอน้องนางเมื่อควานบิน โอ้โห my god เยอะมาก เห็ดยังอยู่ ขี้อยู่ ขี้อยู่ปะติ ป๊าด เห็ดพี่น้อง สะออนงาม งาม แต่เราไม่เอานะคะ นี่คือดอกบานเราไม่เอาแล้ว Nam Gorey นะคะ วันนี้จะพามาเก็บเห็ดนะคะ มาถึงปุ๊บก็เจอกอเห็ดเลยค่ะ มา ตามมาค่ะ โอ้ เห็ดเยอะแยะเลย อันนี้ เดี๋ยวนะ ดูสลักก่อน อันนี้ เฮ้ย เธอยืนตรงนั้นแหละ เธอไม่ต้องตามมา ถ่าย ค่ะ ได้แล้ว ถ่ายแต่เอ
หยุดใช่ไหม
ไม่ต้องหยุด เห็นก่อนสนน้ำกัดถ่ายวิดีโอเด้อ เปิดกับโอ๊ย
มันเอียงของมึงอีกแค่นี้
สองตัว จ้า มาเก็บเห็ดค่ะ แต่กลัวสลักมากเลย
อ่ะดูสิ
นะคะ เห็ดขอนสน โอ้ มุดเข้าไป
เอามาไม้มามันมีกี่ตัวเนี่ย
มีไหม ปาด ตัวยังใหญ่ มันก็ไม่ อันตรายหรอก
มันเหมือนปิงบ้านเรา
แต่เรากลัวมันเฉยๆ มันเหมือนตัวปิงอะ แต่ลืมถ่ายตัวมันไว้เนาะ
ไม่เหลือมันก็ยังเหลืออยู่แต่ตัวอ้วน
ลืมถ่ายตัวมันไว้ กำลังแกะไอ้นี่ออกนะคะ กำลังเก็บตัวไอ้ตัวปิงออก ตัวเท่า2 นิ้วเนี่ย
อ่ะถือไว้
ได้ออกมาแล้วค่ะ หน้าตาเมื่อกี้นะคะ สวยมากเลย ดู โอ้ย สะอ่อน ถ่ายนิ่ง ถ่ายนิ่ง ไม้ค่ะ ถ้ามีแต่มันจะเละเนาะ
ไม่ตัดมันจะเละ
แต่ เมื่อกี้ดีนะ โชคดี ฉันไม่มีสลักตรงนั้นน่ะ กำลัง <laughs> กระถ่ายรูป ป๊าด เธอเรามาโชคดีมากเลย มันอ่อน เรื่องของเรื่องน่ะ มันไม่บาน เห็ดขอนสนนะคะ ดึงงัดมาเป็นกอกอ ตัดออกมาได้แล้วจ้า นี่จ้า โอ้โห ถ่ายภาพด้วย
ถุงมือก็ไม่มี
นี่เราขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เราเลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆสวยๆอะขอดูเห็ดนะคะ ที่เราเก็บได้ ดอกบาน ปาดเอาแต่ดอกตุ่มๆค่ะ ตูมงาม นี่ไม่งามเราไม่เอาเนาะ เราไปเลือกทิ้ง
ไม่เอา เอาทิ้งไป
เพื่อนบอกเห็ดก็มี หน่อไม้ก็มี